สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอแพลตฟอร์มเพิ่มศักยภาพธุรกิจชุมชน ภายใต้นวัตกรรมการพัฒนาพืชและสัตว์เศรษฐกิจพื้นบ้านนะคะ เป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้านค่ะ เศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะ จะสามารถยั่งยืนอยู่ได้ก็คือคนในชุมชนหรือว่าคนในท้องที่เนี่ยช่วยกันหรือว่าร่วมมือกันในการนำทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ยเอามาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้านะคะ ให้เกิดประโยชน์ กับชุมชนอย่างแท้จริงนะคะสำหรับวิสาหกิจชุมชนหมอเมืองโฮงช้างตำบลโรงช้าง อำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงรายนะคะ ปัจจุบันได้มีการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ สมุนไพรประคบนะคะ แล้วก็มีการบริการนวดสมุนไพรอีกด้วยนะคะ ซึ่งวัตถุดิบหลักในการนำสมุนไพรมาใช้ในการทำลูกประคบก็จะเป็นสมุนไพรพื้นบ้าน แล้วก็เป็นสมุนไพรหายากนะคะ ปัจจุบันกลุ่มวิสาหกิจได้มีการปลูกพืชสมุนไพรเอาไว้ใช้สำหรับ เอามาทำลูกประคบนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีการบริการนวดสมุนไพร แล้วก็มีการออกหน่วยบริการสำหรับบริการนวดสมุนไพรกับหน่วยงานหรือว่าสถานที่ต่างๆอีกด้วยนะคะ ถ้าหากมีการรวบรวมองค์ความรู้หมอเมืองของตำบลโรงช้าง แล้วก็มีการขึ้นทะเบียนหมอเมืองพื้นบ้านที่ถูกต้องก็จะเป็นการช่วยยกระดับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการอีกด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ลูกประคบสมุนไพรปัจจุบันยังไม่มีการพัฒนาให้เป็นที่ยอมรับหรือว่าให้ได้มาตรฐาน จากหน่วยงานต่างๆ ตามหน่วยงานต่างๆ ที่เป็นมีเครื่องหมายรับรองนะคะ ถ้าหากมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ลูกสมุนไพรประคบให้ได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ ก็จะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคนะคะสำหรับการบริการนวดสมุนไพรนะคะ ถ้าหากมีมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือว่ามก.S เนี่ยถ้าหากได้เครื่องหมายมก.S ก็จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะคะสำหรับผู้มาใช้บริการนวดสมุนไพรอีกด้วยนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ ควรมีการวางแผนการจำหน่ายสินค้าทางรูปแบบสมัยใหม่นะคะ ที่มีการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ในรูปแบบแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ แล้วก็ควรมีการจัดตั้งเป็นศูนย์จำหน่ายสินค้า แล้วก็มีศูนย์บริการในการนวดสมุนไพรณ ตำบลโรงช้าง ซึ่ง อาจจะจัดตั้งอยู่ที่ตำบลโรงช้างที่วัดศรีดอนแก้วนะคะ ก็จะเป็นการสร้างรายได้หรือว่าเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนโรงช้างมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการก็คือ 1 เพื่อรวบรวมองค์ความรู้ของปราชญ์หมอเมือง แล้วก็มีการส่งเสริมการขึ้นทะเบียนเป็นหมอเมืองพื้นบ้านนะคะ 2 เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรต้นแบบตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือว่ามกช.นะคะ 3 เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีมาตรฐานในเรื่องของกระบวนการผลิตสมุนไพรลูกประคบให้ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็ 4 เพื่อผลิตต้นแบบพืชสมุนไพร ของหมอเมืองโรงช้างเนี่ยเป็นการรับรองนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับกิจกรรมในโครงการนะคะ ก็จะมีการประชุมรวบรวมองค์ความรู้ที่เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะคะ แล้วก็มีการถ่ายทอดในเรื่องของ กระบวนการหรือว่าเทคโนโลยีนะคะที่เกี่ยวกับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนแล้วก็เรื่องของกระบวนการผลิต การบรรจุภัณฑ์หรือว่าเครื่องหมายอื่นๆที่รับรองนะคะแล้วก็มีการกระบวนการเรื่องของการถ่ายทอดเรื่องของการบริการการนวดสมุนไพรนะคะ มีการจำหน่ายนะคะจัดทำแผนธุรกิจเพื่อจำหน่ายสินค้าในรูปแบบ ออนไลน์นะคะ มีการส่งตรวจประเมินผลิตภัณฑ์ตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนแล้วก็เรื่องของการบริการให้ได้ตามมาตรฐานอุตสาหกรรมแล้วก็มีการส่งเสริมการจัดตั้งศูนย์จำหน่ายและบริการ สำหรับนวดสมุนไพรของในตำบลโรงช้างเกิดขึ้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ถ้าหากโครงการนี้เกิดขึ้นนะคะก็ได้ในเรื่องของการรวบรวมองค์ความรู้เพื่อขึ้นทะเบียนหมอพื้นบ้านนะคะ ทางกลุ่มก็มีกระบวนการผลิตแล้วก็ มีบรรจุภัณฑ์มีเครื่องหมายรับรองนะคะแล้วก็ทางด้านบริการก็มีมาตรฐานอุตสาหกรรมมารองรับในเรื่องของการบริการนะคะมีแผนธุรกิจในการดำเนินการทางด้านการตลาดของผลิตภัณฑ์แล้วก็ส่วนในส่วนของการบริการนะคะแล้วก็ มีการ ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งโดยการจัดตั้งเป็นศูนย์จำหน่ายและบริการนวดสมุนไพรนะคะของตำบลโรงช้างนะคะก็จะสามารถช่วยให้คนชุมชนมีรายได้ เกิดขึ้นนะคะคนในชุมชนมีศักยภาพเพราะว่าเป็นปราชญ์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะก็จะสามารถ ทำให้ชุมชนเป็นชุมชนเข้มแข็งแล้วก็ในอนาคตจะเป็นชุมชนเมืองท่องเที่ยวรองรับการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายด้วยนะคะค่ะวันนี้ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ